6 วิธีลดน้ำหนักสำหรับคนวัยทอง 1. อย่ากินอาหารให้น้อยเกินไปครับผม อย่าอดอาหารครับ แล้วก็อย่ากินอาหารน้อยเกินไปครับ และควรเน้นการกินอาหารที่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าร่างกายของเราครับเริ่มสะสมไขมันได้ง่ายมากขึ้นครับ โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องและต้นแขนต้นขาครับ การกินอาหารที่เน้นเป็นอาหารที่เป็นธรรมชาติครับให้มากขึ้นจะช่วยให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ครับ โดยเฉพาะโปรตีนและเส้นใยอาหารครับ การกินอาหารน้อยเกินไปครับ อาจจะทำให้ร่างกายครับเสี่ยงที่จะเสียมวลกล้ามเนื้อและมวลกระดูกมากขึ้นกว่าปกตินะครับ ซึ่งก็จะส่งผลโดยตรงต่ออัตราการเผาผลาญพลังงานได้นะครับ เพื่อนๆทุกคน 2. เริ่มกินอาหารแบบ low carb ครับผม การกินอาหารแบบ low carb ครับก็คือการกินคาร์โบไฮเดรตให้ได้ประมาณวันละ 100 ถึง 150 กรัมครับ และหันมากินโปรตีนให้มากขึ้นกว่าปกติครับ วิธีนี้ครับจะช่วยให้ร่างกายของเรามีสารอาหารได้เพียงพอในการสร้างกล้ามเนื้อครับ และอาจส่งผลดีต่อการลดไขมันในระยะยาวได้อีกครับ เมื่อร่างกายได้มีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับผม 3. อย่าเอาแต่นั่งแน่นอนครับผม เมื่อเราอายุมากขึ้นครับ เราก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยง่ายและไม่อยากทำอะไรเลยครับ ที่จะต้องออกแรงมากๆครับ แต่การออกกำลังกายโดยเฉพาะการเล่นเวทเทรนนิ่งและสลับกับคาร์ดิโอครับ ถือเป็นสิ่งสำคัญครับที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ที่หมดวัยประจำเดือนครับ เพราะว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอครับสามารถช่วยเพิ่มความสามารถในการทรงตัว เพิ่มมวลกล้ามเนื้อและกระดูก ซึ่งเป็นผลดีต่อการเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกายของเราได้นะครับผม 4. ดื่มน้ำให้มากขึ้นครับผม เพราะการดื่มน้ำครับจะช่วยทำให้เราอิ่มท้องได้นานขึ้นครับ และช่วยลดความอยากอาหารลงได้ครับ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักและการลดไขมันในระยะยาวครับ โดยเราควรดื่มน้ำให้ได้ประมาณ 2 ลิตรเป็นอย่างน้อยนะครับ นอกจากนี้ครับ การดื่มน้ำครับยังช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการไหลเวียนของเลือด ระบบน้ำเหลืองรวมถึงช่วยบำรุงผิวพรรณของเราอีกด้วยนะครับผม 5. หาวิธีคลายเครียดครับผม ร่างกายผู้หญิงครับพอมีความเครียดมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ระดับฮอร์โมนเครียดหรือระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลครับก็จะมีระดับสูงขึ้นครับ การที่ฮอร์โมนคอร์ติซอลมีระดับสูงขึ้นครับ ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของผู้หญิงเริ่มสะสมไขมันได้มากขึ้นครับ ซึ่งจะเป็นไปได้จากการสะสมไขมันบริเวณหน้าท้องและต้นแขนต้นขามากขึ้นเรื่อยๆครับ ดังนั้น การพยายามลดความเครียดครับด้วยการทำกิจกรรมต่างๆผ่อนคลายจึงเป็นการช่วยลดการสะสมไขมันในร่างกายได้อีกทางหนึ่งนะครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน